มันจะมีเรื่องนิดนึงแล้วกันก็คือช่วงนี้ก็น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจรู้สึกโพสต์อันนั้นเป็นของ ชื่ออะไรนะ
โพสต์อันไหนวะคุณ
ไอ้ที่ทะเลาะกับพี่หนุ่มอ่ะพี่หนุ่มกรรชัยอ่ะ
อ๋อ ผมจำ
อ๋อคุณจีนวิวไฟเดอร์ป่ะ
เออใช่ไหมเออใช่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 คุณจีน
อ๋อเหรอ อ๋อ
ผมจำได้แต่เป็นคนที่หัวเราะอร่อยสัสๆอ่ะของพี่จีนวิลไฟเดอร์ใช่
อ๋อ
อืมอืมอืม
<laughs>
ใช่ใช่คือพี่จีนแกโพสต์ประมาณแบบว่า มันมีอยู่รายการที่เป็นรายการข่าว แล้วก็เขาจะใช้คำว่า พี่จีนบอกว่าเหมือนถ้าเกิดบางที ผู้ประกาศก็อาจจะดูใจร้ายกับหลังบ้านไปนิดนึง ก็ถ้าเกิดว่า
อ่า
แน่จริงมึงลองไปอยู่ข้างหลังสักประมาณ5 ถึง 12 5 ถึง 10 นาทีสิรู้กันประมาณนี้ คือโอเค
อืม
อืม
เราเข้าใจคือพูดในเชิงหลังบ้านน่ะแม่งคือลำบากมากแต่ในทางกลับกันน่ะ
อืม
คนที่เข้ามาตอบคือพี่หนุ่มกรรชัยแล้วพี่หนุ่มเขาก็มาโพสต์ประมาณแบบคือด้วยความเคารพเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
ข้างหลังเขาเตรียมอะไรยังไงกันบ้างแต่พี่หนุ่มเขาก็จะโพสต์ประมาณแบบว่าเพราะว่าอยู่ข้างหน้าเขาว่าเป็นคนรับหน้าเสือทั้งหมดเลยถ้าเกิดว่า ทีมงานขึ้นรูปผิดคนที่รับผิดชอบคนที่โดนฟ้องคือเขานะ ดังนั้นอ่ะบางครั้งเขาก็เลยเหมือนกับต้องมีการเข้มงวดแล้วก็เหมือนใช้คำว่าคุยกันไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
คุยกันไปเรียบร้อยแล้วว่าให้มันเป็นอะไรยังไงแต่ทำไมยังเปิดภาพผิดกันอยู่
อืม
เออซึ่งจริงๆเราคิดว่าพี่จีนไม่ได้แซะพี่หนุ่ม เพราะเรารู้สึกว่า
อืม
คนที่ เปิดคนแรกคนที่เปิดประเด็นคนแรกคนที่ดูจะหนักกว่าจริงๆไม่ใช่พี่หนุ่ม แต่เป็นนักข่าวอีกช่องหนึ่งแล้วกันประมาณนี้
อืม
แล้วก็แต่เรา
อ่าอ่าอ่าเหมือนผมจะรู้ว่าใคร
เออคนนั้นแหละแต่เราตามข่าวเราตามข่าวแกนะแต่เราก็เห็นเพราะบางทีพูดกัน
อ่าโอเค
แล้วเรารู้สึกว่าบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเออก็พูดต่อหน้าก็ดูนั่นไปนิดนึง ก็ดู อ่ะเราไม่รู้ว่าเขาไปเตรียมอะไรกันมาก่อนละกันแต่ด้วยความเคารพในมุมของเราเอง เราใช้คำนี้ละกันว่า คือตัวเราอะ สมมุติบอกว่าเราจะขึ้นภาพขึ้นอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เช่นสมมุติว่าถ้าเกิดเราจะคุยกันเรื่องประเด็นพิกซีบเราก็ต้องไปหาภาพพิกซีบมาแล้วก็มานั่งคุย ประมาณนี้ถูกปะแล้วเราก็สามารถที่จะขึ้นภาพได้อะไรได้อันเนี้ย
อืม
อืม
ด้วยความที่เราเป็นคนที่คุม
อืม
OB ทั้งหมดดังนั้นเราสามารถที่จะใส่ภาพได้และเรารู้ว่าจังหวะที่เราควรจะต้องใส่มันมาอยู่ช่วงไหนอะไรยังไงเพราะว่าตัวเราเองเป็นคนคุมหลังบ้าน แล้วเมื่อเราคุมหลังบ้านเองเราก็สามารถที่จะ หาภาพและพูดถ่วงเวลาได้แต่ once เมื่อคุณเป็นทั้งเขาใช้คำว่าเป็นทั้งบกข่าวแล้วก็เป็นทั้ง โปรดิวเซอร์แล้วเป็นทั้งพิธีกรด้วยปัญหานี้มันเลยเกิด เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีอ่ะเราพอบอกเราว่าเนี่ยผมอยากได้ภาพ insert ตัวนี้ปุ๊บแล้วมันกลายเป็นว่าอ้าวแล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงว่า ตัว เราไม่รู้ว่าเขาคุยกับทางทีมงานยังไงกันบ้างแล้วกัน แล้ว
อืม
มันมีโอกาสที่ สมมุติว่าผมบอกผมขอภาพภาพนี้หน่อยครับขอภาพนี้หน่อยกำลังพูดถึงประเด็นนี้ปุ๊บแล้วทีมงานอาจจะขึ้นภาพให้ไม่ทัน พอขึ้นภาพให้ไม่ทันเสร็จปุ๊บแล้วอ่ะผมก็จะบอกเอ้ยนี่ข้ามประเด็นแล้วนะเอาบาร์ลงเอาบาร์ลงเปลี่ยนเอาบาร์ด้านหน้าลงนะเปลี่ยนประเด็นแล้วเอาเปลี่ยนภาพนะเปลี่ยนภาพนะจากตะกี้ Space Marine ขึ้นมาเป็นตัวไอ้เนี่ย Tyranid เอาไม่รู้จัก Tyranid อีกเนี่ยไอตัวที่ดูเป็นสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดนั่นน่ะ เดี๋ยวไปประเด็นต่อมานะเดี๋ยวช่วงนี้มาเดี๋ยวพูดถึงสลาม เนี่ยรู้จักว่าสลามเนี่ยเอานี่ขึ้นภาพผิดนี่ไม่ใช่นี่พระพิฆเนศ
แม่งเอ้ย
นี่เอาสลามที่มันเป็นตัวหยืยๆอะหยืยๆอะ
เกลียดเกลียดว่ะ
คือโอเค
เกลียด
เหี้ยเลียวเกิน
คือเราใช้คำนี้
เกลียด เกลียดที่เชิญ
คือถ้าเป็น สมมุติว่าเป็นเราเองเว้ยเราเป็นคนที่เราไม่ได้เป็นคนคือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ขึ้นภาพเองทั้งหมดอะ ใช้คำนี้แล้วกันนะ
อืม
มันบางทีเราพูดถึงประเด็นไหนสักประเด็นหนึ่งเราอาจจะต้องพูดว่าอ่ะพี่ทีมงานครับเดี๋ยวช่วยขึ้นภาพนี้ให้หน่อยครับอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ในทางกลับในทางเนี้ยเราเข้าใจว่าบางทีถ้าภาพมันเยอะมาก ถ้าภาพมันเยอะมาก เขาอาจจะมีโอกาสขึ้นให้เราผิดได้ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำคือแล้วโปรโตคอลตอนข้างหน้า มันควรจะต้องมีการคุยกันยังไง เพื่อให้ทุกคนขึ้นภาพได้ถูกต้อง
อืม
นึกออกใช่ไหม ดังนั้นอ่ะเรามองว่าหลังบ้านมันต้องแน่นเราไม่รู้ว่าหลังบ้านแต่ละคน มีความแตกต่างอะไรยังไงกันบ้าง ของพี่หนุ่มกรรชัยหลังบ้านอาจจะมีการเตรียมกันแบบหนึ่งอะไรยังไงกัน หลังบ้านของนักข่าวของอีกท่านหนึ่งก็อาจจะมีการเตรียมกันอีกอย่างหนึ่งอะไรยังไงกัน
อืม
แต่เราก็เข้าใจด้วยว่า บางทีคนที่อยู่ในช่องคอมเมนต์ก็ใจร้ายเกินไปนิดนึง เหมือนไปทับถมว่าโอ้ยทีมงานแม่งไม่มืออาชีพเลยทำไมชักช้าแบบนี้คือเราเองเราทำเบื้องหลังมาบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วโปรโตคอลที่มันควรจะเป็นคือเป็นยังไงล่ะสมมุติบอกว่าอ่ะรายการพี่หนุ่มอาจจะมีอาจจะต้องตั้งเป็นโฟลขนาดกูตั้งเป็นโฟลเดอร์แล้วกูยังขึ้นภาพไม่ถูกเลยมึง แบบเวลาสมมุติว่าถ้าเกิดคุณไปดูโดยเฉพาะนะรายการแบบ ถ้าสมัยก่อนก็คือตอนวันอังคารในจักรวาล 40K หรือ ตัวไอ้ ลี้ลับจับมาถกอ่ะคุณจะเห็นว่าบางทีอ่ะผมก็จะต้องพูดถ่วงก่อนที่จะขึ้นภาพ เพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
ในโฟลเดอร์ผม save ภาพมาเสร็จปุ๊บแล้วกูวางเสร็จปุ๊บแล้วไอ้เหี้ยภาพแม่งไปอยู่ตรงไหนวะ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่า ถ้าหลังบ้านไม่แน่น ถ้าไม่มีการเตรียมซอสไฟล์กันไว้ก่อน ถ้าคุณต้องมาหาการฉุกละหุก บางทีอ่ะ ไฟล์ที่คุณเตรียมเอาไว้อาจจะมีสักประมาณ 20 30 ไฟล์ 50 ไฟล์ มันมีโอกาสที่คุณจะเหมือนกับ เอาพูดกันตามตรงนะ หลงทาง ยืนงงในดงไฟล์อ่ะ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เยอะเหมือนกัน
อืม
ประมาณนี้แล้วบางทีถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าผมพูดแบบ
อืม
แบบคุณเดดแอร์แต่ทอล์กอ่ะ คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผมพูดไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย บางทีอ่ะประเด็นที่ผมพูดมาอาจจะไม่ได้มีการเตรียมไฟล์ไว้ก่อน คนที่จะต้องมานั่งเตรียมไฟล์ให้อะไรให้ คือถ้าเกิดว่าอย่างรายการแห่หัว ผมเป็นคนที่เตรียมไฟล์มาเองนะ ดังนั้นน่ะ ถ้าผมจะพูดถึงประเด็นไหน ผมก็แค่กูกดเข้า Google แล้วกูก็ search แล้วกูก็มาแปะได้เลย ซึ่งบางทีก็อย่างที่บอกไปมันจะมีปัญหาเรื่องยืนงงในดงไฟล์ เพราะว่า โฟลเดอร์ที่กูโยนเอาไว้ปรากฏรูปแม่งมีเป็นร้อย อ้าวชิบหายแล้ว แล้วไอ้ที่กูเพิ่ง save มาตะกี้นี้แม่งอยู่ไหนวะ ประมาณเนี้ย แล้วเราไม่รู้ว่ารายการพี่หนุ่มเป็นยังไง บางทีพี่หนุ่มอาจจะมีแบบ เหมือนบางคนแม่งก็เอา ผมมีข้อมูลลับมาเปิดเผยตรงนี้ที่แรกเลย แล้วก็แบบ เอ้ย
อืม
อาร์ต ทีมงานกูก็คงจะขมิบตูดเรียบร้อยแล้วว่าไอ้เหี้ยเอาไฟล์อะไรมาให้กูวะ อารมณ์ประมาณเนี้ยคือแล้วด้วยความมันเป็นรายการสดอ่ะมันเป็นรายการสดอ่ะ
อือฮึ
แล้วบางทีมา คือแบบเอา insert มาโชว์ทีหลัง มันคือภาพที่คุณเห็นมา มันบางทีมันเลยยากไง สมมุติว่ายิ่งรายการที่เป็นลักษณะของการพูดถึงข่าวแล้ว พวกภาพของเขามันจะ fix แต่ถ้าเกิดว่าผม บางคนเอางี้บางทีอ่ะเราอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่คนที่เป็นเหมือนกับคนคุมทั้งหมดใช่ไหม ผมเคยไปทำรายการแนวเล่าข่าวหรืออะไรประมาณเนี้ย หรือเอาง่ายๆเลยนะ การแข่งขัน e-sport บางทีกูไม่รู้หรอกว่า
อืม
insert จะมีเหี้ยอะไรบ้าง เช่นเดียวกันกับทางทีมงานก็ไม่รู้ insert จะมีอะไรบ้าง เพราะ feed ส่งมาจากต่างประเทศ ดังนั้นอ่ะผมจะใช้คำว่านี่คือการเกาะ feed งงไหมคือมันเป็นการเกาะ feed คือแบบ feed ต่างประเทศหรือใครเขาเปิดอะไรมา เราก็ feed เราก็คือเกาะตามสถานการณ์นั้นๆ เช่น สมมุติเขาเปิดมาเป็นภาพแบบ คนกำลังต่อแถวกันเยอะๆ ถามว่าเรารู้ไหมว่าภาพต่อไปที่กำลังจะได้เห็นต่อไปนี้คือภาพที่คนต่อแถวกันเยอะๆ ไม่ แต่พอภาพมันออกมาเป็นต่อแถวเยอะๆปุ๊บก็เฮ้ยดูนั่นสิครับโอ้โหคนเข้าแถวกันเยอะเลยนะครับ เราก็ต้อง improvise กันไป ดังนั้นอ่ะพูดกันตามตรงเราเลยรู้สึกว่าหลายๆครั้งมันเป็นเรื่องที่ยากระหว่างหน้าบ้านกับหลังบ้านที่มันจะทำงานกันให้ซิงค์แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เรารู้สึกว่า เอา ประทับใจเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักกับรายการที่ชื่อว่าแบไต๋ไฮเทคไหม มันคื
อืม
โอ้
อรายการพี่หนุ่ยอ่ะ พี่หนุ่ยพงศุข
อืม
อืม
อ่ะแต่จริงๆมันไม่ใช่มีแค่พี่หนุ่ยคนเดียวไงตอนนั้นมันก็จะเป็นพี่โก อาจารย์สุประเดชละกันทุกคนจะรู้จักกันในนามอาจารย์สุประเดชแล้วก็จะมี
อือฮึ
ได้ใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นพี่หลามจิโกไอทีสมัยก่อนรายการแบบยุคเนชั่นแล้วมันเป็นรายการสดแล้วถามว่า
อืม
insert เขาทำยังไง ถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆเว้ยที่มันมีลูกศรชี้ไปอันนี้จากของทางพี่หลามนะฮะก็คือจะมีตัว switching เว้ย พูดง่ายก็คือแกก็หาภาพเสร็จปุ๊บมาอ่ะ หาภาพมาเรียบร้อยกูแกก็กด switching ขึ้นมาของแกเองเลย อารมณ์ประมาณเนี้ย
อ๋อก็คือพี่หลเอ่ออันนี้คือพี่หลามกับพี่คุณหลามกับอาจารย์สุภเดชสลับไป switching กันงี้เหรอ
ผมไม่รู้ว่าน่าจะเป็นพี่หลาม switching อยู่คนเดียว
อ๋อ
อารมณ์ประมาณนั้นน่ะแต่สมมุติถ้าเกิดว่ามาตรงนี้ปุ๊บนะสมมุติถ้าเกิดผมมีทีมงาน แล้วผมต้องเอาภาพ insert ขึ้นอ่ะพูดตามตรงผมก็คงจะมีปัญหาโดยเฉพาะรายการของพวกเราเพราะรายการพวกเราแม่งคุยกันแบบ มึงก็รู้นี่ขนาดนี้คือเป็นประเด็นที่ไม่ได้เตรียมมาด้วยอ่ะดังนั้นอ่ะการที่บอกว่าอยู่ดีๆจะมีภาพอะไรแบบนี้ออกมาแสดงอ่ะคือมันต้องเป็นพวกกูเท่านั้นน่ะที่จะมีภาพแบบนี้มาให้ทุกคนเห็นได้อ่ะก็ขอบคุณที่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าโหพวกพี่ไม่เคยเตรียมมาเหรอ
อา
แล้วพวกพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงพวกพี่ต้องเตรียมมาแน่ๆเลยพี่ถึงสามารถขึ้น insert ได้เร็วขนาดนี้ไม่พวกกูไม่เคยเตรียมดังนั้นไอ้พวกนี้นี่คือของสดๆเลย นั่นแหละ แล้วก็ใช่พี่หลามแกเป็นหลังบ้านมาก่อนดังนั้นน่ะเราเลยบอกว่า มันคือเคสของ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้สดอยากได้อะไรไปเป๊ะๆเลยเนี่ย มันแทบจะต้องเป็นรายการแบบเนี้ยคือรายการที่แม่ง คุยกันเองไหลกันเองและต้องขึ้น
อืม
insert กันเองดังนั้นน่ะเราเข้าใจเราหลังบ้านใครหลังบ้านมันละกันก็เอาว่าเราเห็นใจทั้งสองฝ่ายเพราะว่าคนที่อยู่ข้างหน้าสมมุติว่าคุณขึ้น insert ผิดมาปุ๊บ ชื่อของคนที่ควรจะต้องขึ้นเสือกเป็นชื่อของที่ไม่ได้เซ็นเซอร์ คนที่สมมุติว่าเราพูดในรายการแห่หัวทอล์กคนที่โดนฟ้องใครอ่ะก็พวกกูสี่หน่อป่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามีทีมงานหลังบ้านดังนั้นคนที่โดนฟ้องก็กูแน่ๆก่อนละหนึ่งคน
อือฮึ
ก็เวลาทำรายการก็อาจจะเครียดแต่ในทางกลับกันเราก็จะบอกว่าคนที่เป็นหลังบ้านบางทีมันก็มีจุดเครียดมันคุณถ้าเกิดคุณเคยนั่งอยู่หลังตรงนั้นน่ะคุณจะรู้จริงๆเว้ยว่าชีวิตมันบัดซบ
อืม
มากๆเว้ย นั่นแหละ เราเลยใช้คำนี้แล้วกันว่ามันเลยเป็นเคสที่ ยาก แล้วก็
อืม
สุดท้ายมันไปจบที่คุณจะทำยังไงให้หลังบ้าน มีการเตรียมตัวกันให้พร้อม และเมื่อเตรียมตัวกันพร้อม ผลที่ได้ออกมามันจะออกมาเป็นผลงานที่ดี และ ถูกต้อง แต่อย่างที่บอกไปนะหลังบ้านมันแย่จริงหลังบ้านมันแย่จริง มันยากมันยาก เนี่ยคุณเดดแอร์หรือบางคนอื่นๆด้วยอะไรด้วยประมาณนั้นแหละ นั่นแหละก็ถือว่าเป็นประเด็นนอกเรื่องที่เกิดขึ้นนะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่แห่หัวทอล์คนะครับรายการที่เราจะคุยประเด็นนอกเรื่องกัน หลายสิบนาทีก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นที่แท้จริง
ก็ Prologue ปกติรายการเรานี่ครับ
ใช่ครับ
ก็ปกติดีนี่ครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็น duel แรกแล้วกันที่เราเห็นกันในช่วงสัปดาห์นี้ก็จะเป็นพี่จีน วิวไฟเดอร์ปะทะกับพี่หนุ่มกรรชัยซึ่งก็ไม่ได้ปะทะกันจริงหรอกก็ต่างฝ่ายต่างออกมาพูดคุยกันถึง pain point ในมุมของเขาเอง อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าประมาณนั้นแหละอ่ะโอเค ไปที่ประเด็นที่เราเตรียมมากันก่อน